จะให้เมญ่าเขามาบอกเคล็ดลับกันเป็นแบบดาว TikTok โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเต้นกันเลยดีกว่าปะ อืมอืม โอ้โหดูดูโอ้โห
เราก็เคยเดินแบบ
สวัสดีค่ะพบกับช่องเมญ่ากับพ่อจ๋านะคะเพราะวันนี้มีกับมีก็มายึดช่องพ่อจ๋ากับเมญ่าเขานิดนึง จะให้เมญ่าเขามาบอกเคล็ดลับกันเป็นแบบดาว TikTok เพราะว่ามีเนี่ยอยากเต้นเก่งแบบเมญ่ามากเลยอะเมญ่าต้องสอนเจ้เต้นโอเคไหม อืมไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียว เดี๋ยวเมญ่าเขาจะไปสอนเราเป็นดาว TikTok นะคะแบบเต้นแบบสาวแซ่บใช่ไหมอยากแซ่บแบบเมญ่าต้องทำยังไงคะ อือหือเปรี้ยวเลย อือหือย่าเอาให้ย่าเลือกเพลงดีกว่าว่าย่าอยากเต้นเพลงอะไร
อยากสนุกครับเนี่ยก็อย่างเจ๊เลย
มันมันเต้นยากหรือเปล่าอ่ะเจ๊เต้นไม่เก่งนะ
ก็ผมรุ่นใหญ่ค่ะ
อือหือโอ้โห อืมอืม ไปย่าไปเต้นเราอยากเต้นแล้ว
โอ้โหมะนาวโอ้โหมะนาว
อือหือ สอนเต้นได้ยัง
อะ
ไป มาย่ามา สอนเต้นหน่อยโอ้โหดูท่าครูเขา โอ้โห โอ้โหดูดูโอ้โห
เราก็เคยเดินแบบ
เธอสอนฉันเต้นบ้างดิฉันทำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวครูสอน
โอเคครูสอนอะไรก่อน
ถ้าแบบนี้กำมือ
อ่ากำมือ
แล้วก็หมุน แล้วก็
หมุน
ทำแบบนี้เลย
แบบนี้เธอเธอจะไปบิดมอไซค์ที่ไหนอะ
แล้วก็ เฮ้ย ทำไม แบบนี้
นี่
ก็ไม่ค่อยทำแรงๆแล้วก็ทำแบบนี
อ่ะ เราต้องแบบแอนตูดไปปะ อืม้
แล้วก็ทำความสะอาด
แล้วคอต้องเป็นยังไงคอ
ทำความสะอาดแบบนี้
โอเค โอเคเรามาเปิดกันรอบนี้ต้องได้แล้ว โอ้โห นี่ อุ้ยแกทำไมแกเต้นเก่งขนาดนี้อะแกกินอะไรเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็กินอันนี้ไงแกไม่รู้ แต่ฉันไม่ให้แกกินหรอกเพราะมันเป็นช็อกโกแลต
ทำไมอ่ะ อุ้ยช็อกโกแลตฉันชอบมากเลยอ่ะ
ฉันไม่ให้
ฉันขอแกกินได้ไหม
ไม่ได้ no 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 ไม่
ขอได้ไหม แกแกะให้ฉันกินหนึ่งอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันนะ
ฉันอยากจะสูงเหมือนแกอะดูแกแบบกระดูกแข็งแรงมากเลยอ่ะ
งั้นฉันให้ งั้นฉันให้อันนี้
โอเคแต่แต่นั้นมันแกะแล้วอ่ะ ขอลองชิมได้ไหม
ได้ ฉันเปิดเองเดี๋ยวฉันเปิดให้
แกกินแล้วแกแข็งแรงเลยปะ
ใช่
ไหนสูงขึ้นป่ะลองดู
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันลงไปสไลเดอร์ก่อน
โอเคได้อะต้องลงสลับ โอ้โหสูงมาก แกแล้วมันทานง่ายไหมมันเหมาะกับ
หันง่า
มันเหมาะกับเด็กใช่ไหม
ย มอกับเด็กแล้วเธอก็มอเป็นเป็นเคี้ยวฟันนะ
นี่เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตและกลิ่นหอมมากเดี๋ยวฉันขอไปหยิบอันที่แกะแล้วก่อน นี่แกลองกินโชว์ฉันหน่อยได้ปะ
โอเคเดี๋ยวแกก็ฉันยั่วแก
อ๋อจะยั่วเลยเหรอ
อุ้ยมันเป็นไม่เหมือนมันไม่เหมือน
เหมือนลูกอมช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่มันมันอะไม่เหมือนอันนั้นน่ะที่เราถ่ายคลิปวันนั้นน่ะที่มันเป็นสีขาวอ่ะ
อ๋อมาเป็นรสใหม่
อ๋อจริง
แก
อร่อยอร่อยไม่ได้กินแล้ว
แกแกฉันขอบ้างหนึ่งเม็ดขอชิมหน่อย
ไม่ให้แก
ฉันอยากสูงอะอยากแข็งแรงอะ
อุ้ยตัว
ขอหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้
ขอหนึ่งเม็ดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฉันอยากจะเป็นดาว TikTok อะแบบจะสูงหุ่น้สวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได
โหห่วงขนาดนี้แสดงว่ามันดีใช่ไหม ดูสิไม่ให้กินเลย ขอชิมสักคำหนึ่ง
ไม่ได้
ไหนฉันขอดูหน่อยว่ามันแบบเออมีสรรพคุณอะไรบ้าง ก็อันนี้นะคะน่าจะแบบเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงนะคะทำให้แบบว่าน้องเจริญอาหารกินอาหารง่ายขึ้นและเนี่ยเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็โอ้ยหอมมาขอกินเถอะจริงๆขี้ห่วงมาก แล้วมันช่วยเรื่องอะไรอีกคะเมย่า
อร่อยมาก ช่วยเราให้ตัวสูงค่ะ
ไหนยืนขึ้นค่ะตอนแรกเมย่าตัวเท่าไหร่คะ
ตัวจิตเอ็ดค่ะตัวจิตเอ็ดค่ะ
ตัวสิบเอ็ด
ตัวตัวเตี้ยตัวเตี้ยเหมือนเพื่อนหนูหนูตัวเตี้ยแบบนี้ค่ะหนูตัวเตี้ยตั้งแต่ตอนเด็ก
อ๋อ แล้วแล้วกินอันนี้เข้าไปเธอตัวเท่าไหร่คะ
ตัวตัวสูง
นี่สูงเธอจะไปเป็นนางแบบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นดาว TikTok ด้วยใช่ปะ
ใช่
เพราะเธอกินอันนี้เธอก็เลยแบบเต้นสวยแล้วแบบกำลังดีใช่ไหม
ค่ะ ฉันให้กินไม่ให้กิน
อ่ะ
อันเดียวทำให้เธอเป็นดาว TikTok ได้เลยแล้วฉันก็
นี่ก็ดูกระดูกเธอก็แข็งแรงอยู่นะ
เธออยากมาจับเห็นไหมอืม
อืม
นี่เธอก็เป็นดาว TikTok ฉันก็เป็นดาว TikTok ถ้ากินอันเดียวเธอก็ไม่เป็นดาว TikTok
อืม อร่อยจริง
ฉันบ้าด้วยนะฉันไม่ให้หรอก
เอ้า ย่า
หนึ่งสองสาม
แข็งแรงไปไหนอะแก
ก็แข็งแรงไปเที่ยว
โอ้ ที่แกแข็งแรงขนาดนี้เพราะแกกินอะไร เอ ดับเบิลยู แอล
ใช่
นี่นะคะก็เป็น เอ ดับเบิลยู แอล Colostrum นะคะ พา Lysine ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นรสใหม่ที่เขาออกมาสำหรับเด็กที่ทานยากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตที่เสียวตก นี่คือแบบอร่อยมาก แล้วเด็กที่แบบเป็นคนที่กินอาหารน้อยหรืออะไรเงี้ย คือกินอันนี้แล้วจะเจริญอาหารเลย กินแล้วร่างกายแข็งแรงเหมือนเมย่าดูย่าเบ่งกล้ามให้เขาดู แต่ตอนเนี้ยฉันเริ่มหนักเธอแล้ว ฉันต้องไปกินวิตามินแล้วไหม
ไม่ต้อง
โอ้ขี้ห่วงอีกแล้วเธอฉันขอลงสไลเดอร์ก่อน
ได้ได้ได้
ก็ฝากอันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ว่าซื้อได้ที่ไหนได้บ้าง
เดี๋ยวได้ ไม่สนใจเลยใช่ไหมเดี๋ยวได้โดนลงไป ว้ายเดี๋ยว เก่งว้ายว้ายว้าย
เธอโดนฉันแน่
โดนที่ไหนเธอไม่โดนว้ายฉันไม่โดนเพราะฉันน้องแบบ
ไม่ย่าเดี๋ยวตกนะ
เย้เอ๊ เออเออ
ดาว TikTok ของจริง
ยัมมี่